วิชาอนุพุทธประวัติ ธรรมศึกษาชั้นโท ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 พระปฏาจาราเถรี เอาละมากันครบแล้วใช่ไหม ครูจะได้เล่าเรื่องของภิกษุณีรูปต่อไปให้ฟัง
ค่ะ
ครับ
ทุกคนดูภาพนี้กันเลยครับ
โอ้โห
โอ้โห
ภิกษุณีรูปนี้สวยมากๆเลยค่ะ
ภิกษุณีท่านนี้เหรอครับ ที่คุณครูบอกว่าชีวิตท่านมีแต่เรื่องหนักๆจนเสียสติไปเลย
ใช่แล้ว ภิกษุณีท่านนี้คือ พระปฏาจาราเถรี
แล้วประวัติท่านเป็นยังไงคะ เล่าเลยค่ะคุณครู หนูอยากฟังแล้ว
แหม ใจร้อนจริงๆ พระปฏาจาราเถรี เป็นธิดาของเศรษฐี ชาวเมืองสาวัตถี เป็นหญิงมีความงดงามมาก บิดามารดาทนุถนอมห่วงใยให้อยู่บนปราสาทชั้น7เพื่อป้องกันการคบหากับชายหนุ่ม
โห
โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เมื่ออายุย่างได้16 ปี ได้แอบคบหากับคนรับใช้ในบ้านของตน ต่อมาบิดามารดาของนางได้ตกลงยกนางให้แก่ชายคนหนึ่ง ที่มีชาติสกุลและทรัพย์เสมอกัน เมื่อใกล้กำหนดวันวิวาห์นางกับคนรับใช้พากันหนีออกจากบ้านไปใช้ชีวิตร่วมกันในบ้านตำบลหนึ่ง ซึ่งไม่มีคนรู้จัก ช่วยกันทำมาหากินตามอัตภาพ ได้รับความทุกข์ยากแสนสาหัส เพราะไม่เคยทำงานหนักมาก่อน ต่อมานางได้ตั้งครรภ์เมื่อครรภ์แก่ใกล้คลอด จึงชวนสามีกลับไปคลอดบุตรที่บ้านเดิมของตน แต่สามีไม่กล้าไป เพราะกลัวถูกลงโทษ พูดบ่ายเบี่ยงจนนางเห็นว่าสามีไม่พาไปแน่ วันหนึ่ง เมื่อสามีออกไปทำงานนอกบ้าน นางได้สั่งเพื่อนบ้านให้บอกสามีว่านางกลับไปบ้านเกิด แล้วก็ออกเดินทางไปตามลำพังพอสามีกลับมาทราบความนั้นจากเพื่อนบ้าน จึงรีบออกติดตามไปทันที ได้พบนางในระหว่างทาง แม้จะอ้อนวอนอย่างไร นางก็ไม่ยอมกลับ ทันใดนั้น นางเจ็บท้องจะคลอด จึงพากันเข้าไปใต้ร่มไม้ริมทาง นางคลอดบุตรด้วยความยากลำบาก สองสามีภรรยาปรึกษากันว่าธุระที่ไปยังเรือนของบิดามารดานั้นสำเร็จแล้วจะเดินทางต่อไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร จึงพากันกลับเรือนของตนอยู่ร่วมกันต่อไป ต่อมาไม่นานนัก นางตั้งครรภ์เป็นครั้งที่สอง เมื่อครรภ์แก่ใกล้คลอด จึงชวนสามีกลับไปคลอดบุตรที่บ้านเดิมของตนอีก แต่สามีไม่กล้าพากลับไปเช่นเดิม นางจึงอุ้มลูกคนแรกหนีออกจากบ้านไป แม้สามีจะตามมาทันชักชวนให้กลับก็ไม่ยอมกลับ จึงเดินทางไปด้วยกัน ไปได้ไม่ไกลนักเกิดลมพายุพัดอย่างแรงและฝนก็ตกลงมาอย่างหนักพร้อมกันนั้นนางก็เจ็บท้องใกล้จะคลอดขึ้นมาอีกจึงพากันแวะลงข้างทางฝ่ายสามีไปหากิ่งไม้มาทำที่กำบังลมและฝนแต่เคราะห์ร้ายถูกงูพิษกัดตายใกล้จอมปลวกนางทั้งเจ็บท้องทั้งหนาวเย็นลมฝนก็ยังคงตกลงมาอย่างหนักสามีก็หายไปไม่กลับมาในที่สุดนางก็คลอดบุตรคนที่สองอย่างน่าเวทนา
โถ น่าสงสารจังเลย
บุตรของนางทั้งสองคนทนกำลังลมและฝนไม่ไหวต่างก็ร้องไห้กันเสียงดังลั่นแข่งกับลมฝนนางนำบุตรทั้งสองมาอยู่ใต้อกใช้มือและเข่ายันพื้นดินเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกทั้งสองเปียกฝนได้รับทุกขเวทนาอย่างหนักเมื่อฟ้าสางสามียังไม่กลับมาจึงอุ้มบุตรคนเล็กเพิ่งคลอดใหม่จูงบุตรคนโตออกตามหาสามีเห็นสามีนอนตายอยู่ข้างจอมปลวกเสียใจร้องไห้รำพันว่าสามีตายก็เพราะตนเป็นต้นเหตุคิดว่าเมื่อสามีตายแล้วเราก็ขาดที่พึ่งจะกลับไปบ้านก็ไม่มีประโยชน์จึงตัดสินใจไปหาบิดามารดาของตนที่เมืองสาวัตถีอุ้มบุตรคนเล็กและจูงบุตรคนโตเดินทางไปด้วยสภาพน่าสงสารยิ่งนักครั้นมาถึงฝั่งแม่น้ำอจิรวดีเห็นน้ำเต็มฝั่งเนื่องจากฝนตกหนักตลอดคืนนางไม่สามารถจะนำบุตรข้ามแม่น้ำไปพร้อมกันได้จึงสั่งให้บุตรคนโตรออยู่บนฝั่งนี้แล้วอุ้มบุตรคนเล็กข้ามแม่น้ำไปยังอีกฝั่งหนึ่งเมื่อถึงฝั่งแล้วได้นำใบไม้มาปูรองพื้นให้บุตรคนเล็กนอนแล้วกลับไปรับบุตรคนโตเดินข้ามน้ำพะวงหน้าพะวงหลังหันกลับมาดูบุตรคนเล็กด้วยความห่วงใยขณะถึงกลางแม่น้ำเหยี่ยวตัวหนึ่งบินวนไปมาอยู่บนอากาศเห็นเด็กน้อยมีลักษณะเหมือนชิ้นเนื้อจึงบินโฉบลงมาเฉี่ยวเอาเด็กน้อยไปนางตกใจสุดขีดไม่รู้จะทำอย่างไรได้แต่โบกมือร้องไล่เหยี่ยวเหยี่ยวพาลูกน้อยของนางหายไปส่วนบุตรคนโตยืนรอแม่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเห็นแม่โบกมือทั้งสองตะโกนร้องอยู่กลางแม่น้ำเข้าใจว่าแม่เรียกให้ตามลงไปจึงวิ่งลงไปในแม่น้ำด้วยความไร้เดียงสาถูกกระแสน้ำพัดพาจมหายไปต่อหน้าต่อตาเมื่อสิ้นสามีและบุตรทั้งสองแล้วนางจึงเดินทางมุ่งหน้ากลับบ้านบิดามารดาเพียงลำพังทั้งหิวกระหายทั้งเหนื่อยล้าได้รับความบอบช้ำทั้งร่างกายและจิตใจเศร้าโศกเสียใจสุดประมาณเดินบ่นรำพึงรำพันไปว่าบุตรคนหนึ่งของเราถูกเหยี่ยวเฉี่ยวไปอีกคนหนึ่งถูกน้ำพัดไปสามีก็ตายในป่าเปลี่ยว
เฮ้อ น่าสงสารท่านจริงๆนะคะ สูญเสียทั้งลูกทั้งสามี
แต่ท่านยังเหลือครอบครัวเดิมบ้านเศรษฐีของท่านอีกนี่นา คงไม่แย่ขนาดนั้นหรอก
เรื่องราวยังไม่จบนะ ท่านยังเจออะไรมากกว่านี้อีก
ฮะ
มากกว่านี้อีกเหรอคะ
มากกว่านี้อีกเหรอคะ
แค่เนี้ยผมก็ว่าแย่มากแล้วนะครับเนี่ย
ใช่แล้ว มีแย่กว่านี้อีก ถ้าอยากรู้ต้องติดตามตอนต่อไป
ว้าคุณครูแย่งเบิกบานพูดซะงั้น
<laughs>